เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยปัญหาที่สร้างความปวดเศียรเวียนเกล้าให้กับทีมของเราอีกแล้วครับท่าน กับเรื่องราวอาการบาดเจ็บของนักเตะภายในทีมของเราที่มักจะได้รับระหว่างที่พวกเขาเดินทางไปรับใช้ทีมชาติ และในช่วงพักเบรกทีมชาติรอบที่ผ่านมามันก็เกิดเหตุการณ์ในลักษณะนี้อีกแล้วเช่นเดียวกัน เมื่อทางฮอร์วีเอนเลียตมิดฟิลด์ดาวรุ่งอนาคตไกลของเราก็มาได้รับบาดเจ็บระหว่างที่เขาอยู่ในแคมป์เก็บตัวฝึกซ้อมกับทัพสิงโตคำรามทีมชาติอังกฤษชุดอายุไม่เกิน 21 ปี ก่อนที่เขาจะต้องถอนตัวจากทีมชาติก่อนกำหนดและเดินทางกลับมายังสโมสรเพื่อเข้ารับการตรวจร่างกายอย่างละเอียด จากนั้นมันก็ได้มีการยืนยันออกมาแล้วว่าเจ้าตัวมีอาการบาดเจ็บกระดูกฝ่าเท้าแตกซึ่งมันจะต้องใช้เวลาในการรักษาตัวยาวนานเกือบจะ2 เดือนกันเลยทีเดียว ล่าสุดตัวของทางอาร์เนอร์สล็อตนายใหญ่คนใหม่ของทีมเราก็มีการออกมาพูดถึงเรื่องอาการบาดเจ็บดังกล่าวข้างต้นของทางเอนเลียตด้วย แน่นอนว่าอาการบาดเจ็บของฮาวิเอนเลียตนั้นเป็นเรื่องที่น่าผิดหวังอย่างยิ่งทั้งสำหรับตัวของเขาเองและสำหรับทีมของเราด้วยนะสล็อตกล่าว โอเคเขาอาจจะไม่ได้ลงเล่นอะไรเยอะมากในช่วง3เกมแรกแต่เราเองก็ยังมีเกม pre-season หลายนัดที่ให้โอกาสเขาเหมือนกันและเขาก็สามารถที่จะทำผลงานได้ดีมากๆด้วย หากเขายังคงฟิตอยู่เขาจะมีบทบาทสำคัญในช่วงหลายเกมของเรานับจากนี้ไปแต่ในตอนนี้เราคงจะต้องมอบโอกาสเหล่านั้นให้กับนักเตะคนอื่นแทนแล้ว เรื่องนี้มันได้ส่งผลกระทบโดยตรงต่อตัวเขาแล้วก็มีผลมาถึงทีมของเราด้วยนะ การที่เรามีนักเตะให้เลือกใช้งานถือว่ามีความสำคัญอย่างมากในช่วงการแข่งขันตอนนี้ของฤดูกาลเพราะต้องไม่ลืมว่าเราจะต้องลงสนามกันมากถึง7นัดในช่วงเวลาเพียงแค่22 วัน นั่นถือเป็นโปรแกรมที่ค่อนข้างจะถี่มากเลยนะแต่เราจะต้องรับมือกับมันให้ได้ส่วนตัวของฮาวิเองเขาก็จะต้องพยายามทำงานอย่างหนักเพื่อกลับมาลงสนามให้ได้ในแนวทางที่ดีที่สุด ไหนๆก็เปิดประเด็นมาเรื่องปัญหาอาการบาดเจ็บของนักเตะภายในทีมของเราเองกันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้เราขยับมาดูอีกคนหนึ่งที่ตอนแรกมันก็มีความเป็นกังวลใจด้วยเช่นเดียวกันถึงปัญหาอาการบาดเจ็บของเขา นั่นก็คือในรายของทางอเล็กซิส แม็กอาริสเตอร์มิดฟิลด์ห้องเครื่องหัวใจคนสำคัญของทีมเราเมื่อเจ้าตัวเองก็ได้รับบาดเจ็บกล้ามเนื้อระหว่างที่เขาไปรับใช้ทีมชาติอาร์เจนตินาในเกมที่ลงแข่งขันกับทางทีมชาติชิลีสำหรับการแข่งขันในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก เขาถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามไปในช่วงครึ่งเวลาหลังของเกมดังกล่าว ก่อนที่ในเกมทีมชาตินัดถัดมากับการเจอกับทางโคลอมเบีย เจ้าตัวก็ตกเป็นตัวสำรองก่อนจะถูกเปลี่ยนตัวลงสนามมาในครึ่งเวลาหลัง นั่นทำให้มันมีความเป็นกังวลใจกันว่าแล้วเมื่อเขากลับมาสู่สโมสรของเราแล้ว สภาพความฟิตของทางแม็กอาริสเตอร์นั้นจะพร้อมลงสนามให้กับทีมของเราได้เลยหรือไม่อย่างไรกัน ทั้งนี้ทีมของเราเองก็มีโปรแกรมสำคัญต้องเปิดสนามแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของทางเจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์สำหรับเกมในค่ำคืนวันนี้ด้วย ล่าสุดระหว่างงานแถลงข่าวก่อนเกมนัดดังกล่าว ตัวของสล็อตก็ออกมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับสภาพร่างกายและความฟิตของทางแม็กอาริสเตอร์ แม็กกาไม่ได้เป็นตัวจริงในเกมล่าสุดกับทีมชาติอาร์เจนตินานะ แต่เขาก็ได้ลงสนามไปในบางส่วนของเกม และเมื่อกลับมาอยู่กับทีมของเราแล้ว เขาก็ได้ลงฝึกซ้อมกับทีมเมื่อวานนี้ สล็อตกล่าว สำหรับในรายของทางฮอวิเอนเลียดแล้วก็อย่างที่ผมได้บอกไปก่อนหน้านี้ว่าเขาโชคร้ายที่จะไม่สามารถลงสนามช่วยทีมของเราได้ แต่นั่นก็จะแตกต่างออกไปสำหรับเคสของทางแม็กกา เพราะผมเองยังคงคาดหวังให้เขาลงสนามให้กับทีมของเราได้ในเกมค่ำคืนวันนี้ ส่วนนักเตะคนอื่นๆที่เหลือภายในทีมของเรา มันไม่ได้มีใครที่ไม่พร้อมจะลงสนามสำหรับเกมนี้นะ ดังนั้นถือว่าขุมกำลังที่เรามีค่อนข้างจะมีความพร้อม เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูเรื่องราวความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของทีมเราโดยเฉพาะแข้งระดับซุปเปอร์สตาร์กันบ้าง ก่อนหน้านี้หนึ่งในนักเตะที่มีข่าวพัวพันกับทีมของเราอยู่ก็คือจามาล มูเซียร่าแนวรุกตัวเก่งของทางเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกแม้ว่าทางเฮอร์เบิร์ตไฮเนอร์ประธานสโมสรของพวกเขาจะมีการออกมายืนยันว่าต้องการที่จะรั้งตัวนักเตะเอาไว้กับทีมต่อไปก็ตามที แต่ตามการรายงานข่าวจากทางคอตออฟไซด์สื่อชื่อดังจากแดนผู้ดีก็ได้ระบุว่าลิเวอร์พูลยังคงไม่ลดละความพยายามของพวกเขาในการจะเซ็นสัญญากับนักเตะรายนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเจ้าตัวเหลือสัญญาผูกมัดในถิ่น อาริอันส์อารีนาถึงแค่ช่วงซัมเมอร์ในปี 2026 และการเจรจาสัญญาฉบับใหม่ระหว่างตัวของนักเตะกับทางต้นสังกัดก็ไม่มีความคืบหน้าและถูกยื่นชะลอออกมาตลอดช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาด้วย นั่นจึงทำให้ยอดทีมจากเมอร์ซี่ไซด์มีความเชื่อมั่นว่าพวกเขายังคงมีโอกาสสำหรับดีลนี้และเมื่อเป็นเช่นนั้นทางสโมสรเองจึงมีการตัดสินใจส่งทีมแมวมองของเราเดินทางไปที่ประเทศเยอรมันเพื่อเกาะติดฟอร์มการเล่นของมูเซียร่ากับทางบาเยิร์นในช่วงที่เหลือของฤดูกาล แผนการณเวลานี้ก็คือเราจะยังคงไม่ทาบทามเขาในช่วงเปิดตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคม แต่จะรอให้ถึงช่วงซัมเมอร์หน้าเป็นอย่างน้อย เพราะนั่นจะเป็นช่วงเวลาที่เรากุมความได้เปรียบสูงที่สุดสำหรับดีลนี้นั่นเอง หลังจากมันจะเป็นตอนที่ตัวของนักเตะเหลือสัญญากับทางบาเยิร์นมิวนิกอีกแค่เพียง 12 เดือนเท่านั้นทำให้อำนาจการเจรจาต่อรองจะโยกมาอยู่ที่ทีมที่ต้องการซื้อตัวเขาจากสัญญาของเจ้าตัวที่กำลังใกล้จะสิ้นสุดลง ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูความคิดเห็นจากทางเป๊ป กวาร์ดิโอลานายใหญ่มือทองจากค่ายเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่มีต่อทีมของเรากันบ้าง หลังจากลิเวอร์พูลได้เข้าสู่ยุคเปลี่ยนผ่านจากทางเยอร์เกนคล็อปอดีตนายใหญ่เฮฟวี่เมทัลมาสู่ผู้จัดการทีมคนใหม่อย่างทางอาร์เนอร์สล็อตที่ซึ่งเราก็สามารถออกสตาร์ทฤดูกาลใหม่ได้อย่างสวยหรูด้วยการคว้าชัยชนะรวดตลอด 3 เกมแรกที่ผ่านมาพร้อมทำสถิติยิงประตูไปถึง 7 ลูกและยังไม่เสียประตูเลยแม้แต่ลูกเดียว นั่นจึงทำให้ตัวของกวาร์ดิโอลาออกมายอมรับถึงความยอดเยี่ยมในการทำหน้าที่ของทางสล็อตและเขาก็มีการพูดต่อไปอีกด้วยว่าเจ้าตัวไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับแผนการเล่นของกุนซือดัชแมนผู้นี้ทำให้เขาต้องทำการบ้านอย่างหนักมากเพื่อที่จะศึกษาและหาวิธีการรับมือกับระบบการเล่นดังกล่าวข้างต้นที่ค่อนข้างจะมีประสิทธิภาพ ตอนที่ผมเล่นเจอกับทีมใหม่ๆในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่ผมไม่เคยรู้จักมาก่อนผมก็ต้องตามดูเกมการเล่นของพวกเขาเหล่านั้นมากกว่าการเจอกับทางอาร์เซนอลเสียอีกนะกวาร์ดิโอลากล่าว แน่นอนว่าผมเองก็เคยดูอาร์เซนอลมาเยอะเหมือนกันแต่มิเกลอาร์เตต้าอยู่ที่นั่นมา 4 หรือ 5 ปีแล้ว แต่ก่อนลิเวอร์พูลก็มีเยอร์เกนคล็อปทว่าในตอนนี้พวกเขาเปลี่ยนมาเป็นอาร์เนอร์สล็อตและมันก็ทำให้ผมเองต้องมาติดตามดูพวกเขาค่อนข้างจะเยอะมาก เพราะผมไม่รู้เลยว่าพวกเขาจะทำอะไรกันพวกเขาจะเล่นกันแบบไหนทว่าสำหรับเยอร์เก้นแล้วเรารู้จักกันเป็นอย่างดี ตอนที่ผมยังอายุน้อยกว่านี้หนุ่มกว่านี้ผมเองก็ตามดูเกมฟุตบอลค่อนข้างจะเยอะมากเลยล่ะแต่ต้องบอกว่าผมตามดูเยอะมากกว่าตอนนี้หลายเท่าแต่ในเวลานี้ผมขี้เกียจขึ้นมากกว่าเดิม ผมคิดว่าผมดูมาเพียงพอแล้วว่าคู่แข่งต้องการจะทำอะไรแล้วผมก็พยายามจะเลือกสรรคลิปให้ถูกต้องเพื่อนำมาให้นักเตะของผมได้ดูผมใช้สิ่งเหล่านั้นในการบอกกล่าวกับพวกเขาว่าเราต้องพยายามเล่นแบบไหนและอย่างไรเพื่อเอาชนะคู่แข่ง เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูหนึ่งในประเด็นที่กลายมาเป็นมหากาพย์ประจำช่วงซัมเมอร์นี้เลยก็ว่าได้กับการไล่ล่าตัวทางมาร์ติน ซูบิเมนดี้มิดฟิลด์ทีมชาติสเปนจากทางเรอัลโซเซียดาด หลังจากทีมของเรามีความพยายามอย่างหนักในการหวังจะปิดดีลนี้ให้ได้แต่สุดท้ายมันก็เป็นตัวของนักเตะเองที่ตัดสินใจอยู่กับทางต้นสังกัดเดิมต่อไปหลังจากสโมสรมีการให้คำมั่นสัญญากับเขาว่าจะต่อสัญญาฉบับใหม่ให้พร้อมด้วยค่าเหนื่อยสูงที่สุดภายในทีม อย่างไรก็ตามเมื่อเจ้าตัวตอบตกลงตามเงื่อนไขดังกล่าวข้างต้นและปฏิเสธทางลิเวอร์พูลไปแต่ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางเรเรโวสื่อจากแดนกระทิงดุก็ได้ระบุว่ามันกลับเป็นทางฝั่งของเรอัลโซเซียดาดเองที่ไม่รักษาคำพูดซึ่งไม่ใช่แค่พวกเขาไม่ยอมทุ่มค่าเหนื่อยสูงที่สุดในประวัติศาสตร์ให้กับเจ้าตัวอย่างที่ได้เคยรับปากเอาไว้แต่ไม่ยอมแม้กระทั่งจะยื่นสัญญาใหม่ให้เจ้าตัวพิจารณาเลยด้วยซ้ำนั่นหมายความว่าซูบิเมนดี้ยังคงต้องรับค่าเหนื่อยน้อยนิดเหมือนเดิมแบบที่เขารับอยู่ในปัจจุบันต่อไปและผู้ที่ออกมายืนยันดังกล่าวก็คือทางโยคินอาเปริเบตัวประธานสโมสร เรายังไม่ได้พูดคุยกับมาร์ตินซูบิเมนดี้ถึงการต่อสัญญาฉบับใหม่นะอาเปริเบกล่าว ตัวของเขาเองไม่ได้กำหนดเงื่อนไขใดๆในการจะอยู่กับเรอัลโซเซียดาดต่อไปเขารู้ดีว่ามันคือตลาดซื้อขายนักเตะที่มีหลายคนเลือกย้ายออกไปและเขาก็ต้องการอยู่กับทีมต่อนั่นแหละคือประเด็นส่วนเรื่องสัญญาเอาไว้ค่อยว่ากันนะ แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ